สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน นี่ MBK arowana สวัสดีครับพี่เก่งครับผม
สวัสดีครับผม
นี่วันนี้นะจะมานี่มีวิธีการ
จับปลา
อยากรู้ผมอยากรู้หรือใครบางคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะวิธีการ จับปลา นะอย่าง arowana อย่างนี้ก็คือว่าจะส่งลูกค้าใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับผม
เราต้องทำยังไงบ้างอะครับผมเบื้องต้น
เตรียมถุง เตรียมยาสลบ แล้วก็
ยาสลบนี่คือทำไมต้องใส่ยาสลบพี่
ให้ปลามันนิ่งอยู่ในถุงไม่กระโดดในถุงลดความเสียหาย
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะส่งปลาเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรกับตัวปลาด้วยไหมพี่
อดอาหารสัก3 วันครับ
อดอาหารเพราะ3 วันทำไมถึงต้องอดอาหารพี่
เวลาปลาโดนยาสลบแล้วเขาจะคายของที่อยู่ในกระเพาะออกมา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นควรอดอาหาร
อ๋อที่เขาบอกว่าปลาอ้วกอะไรเงี้ยฮะ
ล่วงหน้า ใช่ครับผม
นี่ก็ใช้น้ำจากตัวตู้เลย
เอาถุงลงไปเลยครับ
ถูกไหม
แช่ถุงเลย
แช่ถุงเลยแบบนี้
ตีน้ำให้เข้าถุง
อีน้ำเข้าถุง นะ แล้วเราใส่ไอยาสลบนี่คือเราต้องใส่เมื่อไหร่ครับ
ใส่ตอนจับปลาแล้วครับ ตอนปลาเข้าถุงแล้ว
อ๋อเอาปลาเข้าไปแล้วใช่ไหม
เราจะใช้กระชอนหรือสวิง
นี่กระชอน นี่แบบนี้ใช่ไหม
เพื่อช่วยต้อนปลาครับ
อ๋อถุงอยู่นี้ต้อนให้มันเข้าฟวับแบบนี้โอ้โหง่ายเลยเว้ย มันจะง่ายอย่างนี้ทุกตัวไหมเนี่ย
แล้วแต่ครับ
นี่ง่ายๆแบบนี้เลย มียากไหม
มีครับ
มันไม่เข้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
ว่ายหนีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
มีเยอะแยะ
มีเยอะแยะ ตัวไหนบางทีมันแบบว่า
ดื้อ
ดื้ออะไรอย่างงี้ แล้วอย่างพวกปลาตัวเล็กตัวใหญ่ทำเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นี่ อันนี้ก็เป็นปลาอารมณ์นะ
ตอนนี้เราก็จะใส่ยาสลบ
อ๋อยาสลบเราต้องใส่ยังไง หยดเข้าไป
ใช่ครับผม
อย่างนี้ถือหยดเยอะไหมครับ
อันนี้8 หยดเพราะว่าถุงใหญ่
8 หยด
ถุงใหญ่เริ่มต้นที่8สำหรับผมนะ แล้วก็เราจะรอดูอาการปลาเป็นหลักครับ ว่าปลานิ่งไหม ถ้าปลานิ่งเราก็ไม่ต้องเพิ่ม
อ๋อ อย่างนี้คือแพ็คได้เลยหรือว่าต้องคาไว้อย่างนี้ก่อน
ต้องคาไว้ก่อนครับ รอดูอาการปลาให้เขานิ่งจริงๆก่อน
อ๋อทิ้งไว้นานไหมพี่
แป๊บเดียวครับ
นี่ มันก็อย่างนี้คือโอกาสที่แบบว่าถ้าเกิดไม่วางยาโอกาสที่จะปลากระโดดปลาดิ้นเสียหายอะไรเงี้ย
สูง
มีสูง
สูง
อย่างเงี้ยเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ยสามารถอยู่ได้นานไหมพี่
ยาสลบมันจะอยู่ในน้ำตลอด โดยส่วนใหญ่เวลาผมแพ็คปลาส่งกันอย่างเงี้ย12 ชั่วโมง24 ชั่วโมง มันก็อยู่อย่างนั้น
อ๋อ
มันไม่มีเจือจาง ยกเว้น
เพราะมันยังอยู่ในถุง
ยังอยู่ในถุง มันจะเจือจางก็ต่อเมื่อ
มันก็ยังซึมใช่ไหม
ใช่เขาจะนิ่ง จะนิ่ง
เหมือนเราแบบเหมือนเราทำฟันอะไรเงี้ยป่ะ
อ่ะคล้ายๆเหมือนเรามึน
มึนๆอ๋อคือไม่ให้มันกระดิกระดาใช่ไหม
ๆใช่ครับ
อันนี้ก็คือว่ายาสลบก็จะเข้าไปในเหงือกเข้าซึมเข้าไปที่ตัวมัน
ใช่
อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราย้ายไปแล้วเนี่ยเอาไปคนที่เอาไปเนี่ยเอาไปถึงเขาจะต้องทำยังไงในกรณีที่ซื้อไปจากร้านนะร้านไม่ได้ไปส่งเงี้ย
ก็จะแนะนำไปว่าเอาไปถึงเอาถุงปลาไปลอยน้ำครึ่งชั่วโมง
ไปแช่ก่อน
ไปแช่ในตู้ครึ่งชั่วโมง
ให้ เพื่อให้
อุณหภูมิน้ำในถุงกับน้ำในตู้ใกล้เคียงกัน
โอเค
เสร็จแล้วก็จะเปิดปากถุงเติมน้ำในตู้เข้าถุง
ครับ
5% 10% ก็ได้
ครับ
แล้วก็มัดถุงลอยไว้อีก5
แล้วก็
นาที
เอาอีก5 นาที
ใช่ทำอย่างเงี้ยซ้ำ3 ครั้งครับแล้วค่อยปล่อยปลา
สัก คือให้น้ำมันใกล้เคียงกันมากที่สุด
ใช่ให้เขาค่อยๆปรับ pH ปรับ ค่าต่างๆของตู้ปลากับปลาที่เราไปลงแค่นั้นเอง
อ๋อ และอย่างนี้คืออย่างสมมุติว่าเราลงตู้ไปปุ๊บเนี่ยเอาแล้วความที่มันมึนอยู่อย่างเงี้ย แล้วพอลงตู้ไปมันจะหายเองหรือยังไงพี่
หายเองตั้งแต่เริ่มปรับน้ำแล้วครับ
อ๋อมันเริ่มมีมันเหมือนคนเรามีอากาศ
มันเจือจางยาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมด
เจือ เข้าใจแล้วก็คือมันจะได้ไม่ต้องแบบว่าคือไปถึงมันจะได้ไม่แบบ มึนว่ายมึนอะไรเงี้ย
ถ้าไม่วางยาบางทีจังหวะเราไปปรับน้ำปลาตื่นตัวตลอดตกใจกระโดดพุ่งสวนออกมาอย่างเงี้ยมันก็อันตรายกับตัวปลาอีก
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเราวางยาไว้ปลาก็จะนิ่งๆให้เราปรับน้ำอย่างสบายใจสะดวก
ก็ต้องทำค่อยๆทำด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
นี่เคยมีไหม
เนี่ย แปดหยดยังไม่นิ่งเลย
ยังไม่อ๋อถ้าเกิดงี้คือแบบแป๊บเดียว2 นาทีมันต้องนิ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แป๊บเดียวก็เห็นแล้ว
คือเราจะดูคือว่ามันจะไม่ว่ายกลับตัวกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยใช่ไหม่
ใช
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าเราต้องหยดเพิ่มไหมพี่
ผมหยดเพิ่มครับ
อ๋อ เราต้องดูยังไงว่ามันจะซึมคือมันจะ
เขาจะนิ่งเอง
นิ่งเลย
ใช่ครับ
แบบถือว่าจอดไหมไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมกลับตัวอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับนี่ยังว่ายปกติเพราะว่า เราใช้ถุงเบอร์ใหญ่ปริมาณน้ำเยอะเพราะฉะนั้นปริมาณยามันอาจจะน้อยไปสำหรับ8หยด
อ่า อ่าแล้วก็คือบริ
เราก็ดูแล้วก็เติมเพิ่ม
นี่อันนี้คือ
นิก้ายาสลบปลามังกร
นิก้าอ๋ออ้าวปลาอย่างอื่นไม่เกี่ยว
อย่างอื่นก็ใช้ได้ครับถ้าจะใช้
อ๋อใช้ได้ สำหรับปลาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับปลาเล็กปลาใหญ่ใช้ได้หมด
อ๋อก็ใช้เหมือนกัน
ใช่
อะไรงี้เพิ่มไหมพี่
เพิ่มครับผม
อ่า
ดูแล้วไม่นิ่งแน่นอน
อ่า หยดแล้วห้ามหยดโดนตัวมันไหม
อ๋อจริงๆไม่เป็นไรหรอกครับหยดใส่น้ำแล้วเราก็ตีน้ำหน่อยหนึ่งอันนี้ผมหยดเพิ่มอีก4หยด
โอเค ก็เดี๋ยวรอดูมัน อีกนิดนึง
จริงๆตอนวางยาเราไม่ต้องกังวลนะ ในกรณีที่เราใส่ยาเยอะเกินไปอ่ะ
อืม
เราสามารถแก้ในตู้ได้เลยโดยการ เทน้ำในถุงออกแล้วก็เติมน้ำในตู้เข้าถุง เหมือนกับเอาน้ำที่ไม่ปนเปื้อนยาเข้าไปใหม่
อ๋อก็ ในกรณีที่มันเยอะใช่ไหม
ใช่ในกรณีที่คุณวางยาเยอะซะจนปลาหมุน
อ่า
ทรงตัวไม่ได้อย่างเงี้ยแค่เติมตักน้ำในตู้ใส่ถุงเข้าไปเพิ่มมันก็เจือจางแล้วครับ
อ๋อ ก็เจอจางมัน อย่างนี้ถือว่าได้ยัง กำลังจะนะ
กำลังจะ
นี่ก็เออมันนิ่งขึ้นเลยนะตอนแรกมันกลับตัวนะนี่เริ่ม คือโอกาสเนี้ยอย่างถามพี่เก่งนิดนึงอย่างสมมติว่าปลาที่มันมีเนื้อแดงนะเนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าเกิดส่งเนี่ยโอกาสสีมันจะ drop มีไหม
จริงๆมีนะครับ แล้วก็ บางทีต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจด้วย ลูกค้าบางคนมาซื้อปลาที่อยู่ในตู้พื้นดำ
อ่า
แล้วสีเข้ม
อ่า
แต่ลูกค้าเอาปลากลับไปใส่ตู้ขาว
อ่า
แล้วปลาสี drop ลง
อ่า
ลูกค้าเข้าใจบางคนที่ไม่ได้มารับปลาเองเข้าใจว่าสลับปลาจริงๆไม่ใช่
อ่า
คือตู้พื้นดำมันจะทำให้ปลาปรับสีเข้มเองอยู่แล้วอัตโนมัติ
คือต้องบอกแล้วผมไปหาข้อมูลมาถามว่าปลาอย่างสมมติว่าตู้ขาว ปลาก็จะ ปรับตัว
ใช่
ตู้ดำปลาก็จะปรับตัวถามว่าทำไมปรับตัวผมได้ข้อมูลมาคือว่าคือปลามันเป็นปลานักล่า
ใช่
คือมันจะปรับตัวให้สีใกล้เคียงกับเหมือนกิ้งก่า
สภาพแวดล้อมใช่ครับ
นะเพราะจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งเลยเพื่อที่จะ ไม่ให้ตัวมันเองอ่ะถูกล่าด้วย
ใช่
อะไรประมาณนี้
แล้วก็เพื่อกลมกลืนเพื่อให้ล่าเหยื่อง่ายขึ้น
แต่ในกรณีทุกวันนี้เขานิยมเลี้ยงกันตู้สีฟ้าตู้สีขาว
หรือก็สีด
เพราะว่า อย่างสมมติว่าถ้าเกิดอยากให้เนื้อปลาขาวสว่างก็เขาก็จะเลี้ยงในตู้สีขาว
ำใช่ครับ
แบบนี้ใช่ไหม
บางคนอยากได้ความใสของเกล็ด
อ่า
ขาวขาวขาวแดงแบบสว่างสว่างก็ลงตู้ขาว
อ่า
แล้วตู้ขาวจะเหมาะกับคนที่จะเอาปลาไป tanning ต่อ
เพราะเนื้อปลามันเริ่มเคลียร์ละเคลียร์มากที่สุดแล้ว
ใช่ เนื้อปลาเคลียร์ด้วยแล้ว ด้วยความที่เป็นสีขาวมันสะท้อนแสงได้ดีกว่าสีดำอยู่แล้วไงครับ
อืม
แสงในการ tanning ก็จะกระจายทั่วตู้ได้ดีกว่าแค่นั้นเอง
อืม นี่ถ้าเกิดเราดูเปรียบเทียบอย่างตู้สีดำนะพื้นสีดำเห็นไหมเนื้อปลามันก็จะเข้มนะ แบบนี้นะแต่ถ้าเกิดไปอยู่สีขาวมันก็จะสว่างขึ้นนิดนึง นะ นี่ อย่างนี้เช็คนะเช็คนะ
เช็คครับ
เช็ค อย่างนี้ถือว่ามึนแล้วนะ
เริ่มมึนแล้วครับ
เริ่มมึนแล้วนะร้านข้างๆสูบบุหรี่นะกูเริ่มมึนแล้ว
<laughs>
นะนี่ไป ประมาณนี้อันนี้เราต้อง หลังจากนี้เราต้องทำไงต่อครับ
หลังจากนี้เราก็จะ ยกปลาขึ้นได้เลย
ได้เลยใช่ไหมรู้สึกว่ามันมึนแล้วเราก็เอาขึ้นแล้ว
พอเขานิ่งแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยครับ
เพราะถ้าเกิดสมมติว่าบางทีมันไม่นิ่งเนี่ยเวลายกแบบเนี้ยมันจะ
กระโดดเลยครับ
ดิ้น ใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่ประมาณนี้
มาตรฐานก็คือช้อนซ้อนถุงสองชั้นนะครับ
สองชั้นเพื่อที่จะไม่ให้บางทีมันแตกข้างนอกข้างในยังไม่ไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะฟันปลาชนิดนี้คมบางทีเขาพุ่งในถุงอย่างเงี้ย อาจจะทะลุได้อะไรได้
อย่างนี้เห็นผมเห็นเขาส่งแบบรถตรงรถตู้อะไรเงี้ยมันได้เหรอ
ได้ครับเพราะมันอยู่ยาสลบมันอยู่ได้จนกว่าเราจะใส่น้ำเข้าไปอะครับ
เหรอ เหรอแล้วแบบบางทีแบบขนส่งอากาศร้อนเงี้ยมันทนไหวเหรอพี่
ต้องใส่รังโฟมไงครับเพื่อคุมอุณหภูมิ
อ๋อ คุมอุณหภูมิไปนิดนึง
ใช่
แต่ถ้าเกิดสมมติเนี่ยอันนี้คือเรากรุงเทพไปกรุงเทพก็ประมาณชั่วโมงนึงเงี้ย
เปื่อยๆอย่างนี้เลยครับ
เปื่อยๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะแพ็คแหละเราต้องอัดออกซิเจนเข้าไปนะ
ใช่ครับผม
ถ้าไม่มีออกซิเจนนี่อาจจะม้วยมรณาได้ไหมเนี่ย
จริงๆถ้า ในระยะเวลาไม่เกินชั่วโมงอะต่อให้ไม่อาจออกก็ไปได้
อ๋อ
แต่ถ้าเอาชัวร์ก็อาจไปเถอะครับ
นี่เราก็อัดไปให้ปลามันอยู่ได้อย่างน้อยๆมันมึนๆนะมันบอกเราไม่ได้นะ
ใช่ครับ
นี่แบบนี้ครับ จริงๆแล้วไม่ได้กลัวอะไรครับกลัวหนักครับผม
ถึงเอาน้ำออกอีกเมื่อกี้ไงครับ
นี่
เพราะว่าปลามีขนาดค่อนข้างใหญ่เราเลยต้องใช้ถุงใหญ่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการแพ็คและเรียบร้อย
ใช่ครับผม
ปกติพี่เก่งเคยส่งแบบส่งไกลสุดที่ไหนนะ
ข้ามด่านไปทางแม่สอดนะครับ
โอ้ ไกลเลยประเทศเพื่อนบ้าน
ไกลเลยครับ ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือว่าอัดทีเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ไปพักปลานี่คือเราต้องแพ็คใหม่ปะ
จริงๆถ้าอยู่ใน24หรือ36ชั่วโมงจริงๆแทบจะไม่ต้องแพ็คใหม่เลย
ไม่ต้องใช่ไหม
แต่คุณต้องอดอาหารให้ดีนะ
เพราะมันอ้วกไปคือน้ำมันทำให้น้ำเสียใช่ไหม
อย่าให้มีของเสีย น้ำเน่าเลยครับ
น้ำเน่านี่วิธีการอดอาหารเนี่ยมันก็คือหนึ่งไม่ให้ปลามันอ้วกสองถ้าเกิดมันอ้วกมาแล้วมันจะได้น้ำไม่เสีย มันจะอยู่ได้นานหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ ให้ปลาไม่มีของเสียในร่างกาย
ด้วยใช่ไหมมันเป็นอันตรายต่อตัวมันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นี่แบบนี้ครับสุดยอด แล้วเกิดในกรณีที่ถุงมันแตกจริงๆอ่ะพี่ทำไง
ก็ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆเราก็อาจจะ ต้อง ปล่อยลงตู้ให้ไวที่สุด
หาที่พักมัน
ใช่ปล่อยลงตู้ไปเลยให้ไวที่สุดอันนั้นคือฉุกเฉินนะ เพราะจริงๆปลาชนิดนี้แนะนำให้ปรับน้ำก่อนปล่อยลงตู้ทุกครั้งครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดเราจะส่งไกลๆเนี่ยยังไงก็ใส่ลังโฟมเนี่ยป้องกันการถุงขาด
ป้องกันอยู่แล้วครับใช่ครับ
ดีกว่า นี่ประมาณอย่างนี้อันนี้ก็ถือว่ามึนแล้วนะ
นี่ก็นิ่งแล้วครับ
ประมาณนี้ อันนี้ขนาดกี่นิ้วเนี่ยพี่
โอ้
16
น่าจะ16
นะ
ใช่ครับ
ถือว่าจ้าบเลยนะอ่ะโอเคประมาณนี้ก็สำหรับใครที่ วิธีการซื้อปลาหรือแพ็คปลานะหรืออันนี้เป็นข้อมูลนะนี่ร้านพี่เก่งอโลนาปลาเพียบนะครับผมถ้าใครสนใจมาที่จตุจักรนะครับผม
ครับผม
MBK arowana แล้วก็ใครอยากให้ไปทำอะไรหรือร้านปลาตัวที่ไหนบอกได้เลยนะครับผมเรายินดีนะครับเพราะเราอยากถ่ายคลิปและอยากรู้เรื่องมากนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
A few moments later.
นี่เนี่ยไหนเดี๋ยวจะจบแล้วนี่สมมติว่าการที่เราขายปลาหนึ่งเลยเราก็มีใบ cer กับสมมติว่าปลามังกรเนี่ยต้องมีทุกตัวใช่ไหม
มีชิปฝังอยู่แล้วครับ ใช่ครับผม
เพราะว่าอะไรพี่
มันเหมือนกับแทนบัตรประชาชนปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นปลาอนุรักษ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือว่าติดไซเตส
ใช่ติดไซเตส
ก็คือว่าอันนี้ก็คือสามารถที่จะซื้อขายได้
ถ้าเกิดจากการเพาะพันธุ์ซื้อขายได้
ถูกไหม นี่ก็คือว่าเราก็คือให้อันนี้กับลูกค้าไปด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อเว้ยอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลมีไหมปลาในท้องตลาดที่ไม่มีใบอ่ะ
ผมว่าก็มีครับก็มี แต่ความน่าเชื่อถือมันก็จะน้อยลง
ก็แล้วแต่ก็คือว่ามันก็อย่างบางคนมีใบด้วยมีแชมป์ด้วยราคามันก็ตาม
ถูกต้องครับ
นั้นไป
สัตว์เลี้ยงก็เป็นแบบนี้ครับ
เหมือนหมาเหมือนแมวเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับผม
ประมาณนี้อ่ะโอเคเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับผมบ๊ายบาย
ครับผม